วันนี้เราจะมาตัดโคราบี้ไปตำแทนมะละกอกันนะคะ สะระแหน่ด้วยนะคะสะระแหน่ เราจะทำหมูน้ำตกแล้วก็ผักชี ต้นหอม จะทำลาบหมูน้ำตกอร่อยๆกันนะคะ วันนี้เมนูสองอย่าง เสร็จแล้วเราก็นำโคราบี้ของเรามาตัดใบออกให้หมดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อย ล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็นำมาขูดเหมือนกับเราขูดมะละกอเลยนะคะ เนื้อก็จะหวานๆ กรอบๆ เราก็จะตำแทนมะละกอนะคะ เฉพาะชอบเผ็ดชอบยังไงก็รสชาติยังไงก็ตามใจเราเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยเหมือนเราตำมะละกอนะคะ
และกรรมที่เกิดจากการฆ่าสัตว์
ปลาร้า
ก็จะลดทอน
ชูรส
บารมีที่เจ้าพี่ได้สะสม เจ้าพี่ก็จะคืนร่างกับพญานาค
น้ำปลา มะนาว แซ่บนัวนะคะ ชอบรสไหนก็จัดการได้เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำโคราบี้ หน้าตาก็จะเหมือนตำมะละกอบ้านเราเลยนะคะ เราก็จะมาหั่นหมูหั่นให้บางๆนะคะ เราจะทำหมูน้ำตก
เชียร์ก็ได้ค่ะ อืม ยังเลยค่ะ ฉันได้แค่หนังสือก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวละเอียดขนาดนั้นนะคะ
ถ้าหนังสือในห้องสมุดยังละเอียดไม่พอ แล้วคุณจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากไหน
ฉันจะต้องไปหาข้อมูล
เสร็จแล้วเราก็จัดจานด้วยผักเคลนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานนะ แซ่บเวอร์ละค่ะงานนี้ น่าอร่อย ลาบน้ำตกค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ มาค่ะมา ทานด้วยกัน